ครับผมมาสถานีตำรวจครับผมไม่ผิดลองดูหน้าตำรวจครับ
เดี๋ยวเอา
นี่ครับ นี่คือผมสมชายปานาที พูดจริงทำจริง เนี่ยดูหน้าตำรวจเนาะเนาะ
เดี๋ยวพิมพ์บันทึก แกเข้าเลย เดี๋ยวพิมพ์บันทึกหนึ่งแผ่น
น้องเปิด น้องเปิด
อันนี้สีน้ำเงิน เอาไปเดี๋ยวพิมพ์บันทึกหนึ่งแผ่นก็
นี่ครับ ผมไม่เข้านะ ผมไม่ผิดแล้วผมจะเข้าคุกด้วยอ่ะ ผมผิดตรงไหน ผมเป็นอบต.เด็กมาข่มผม แล้วให้ผมทำไง แล้วตำรวจจะให้ผมเข้าคุกเนี่ยดูสี่คนเลยฮะ สี่คนเลยครับ ว่ากันตามกฎหมาย
ผมทำตามหน้าที่ครับพี่
ครับ อันนี้ครับอันนี้เป็นอะไรนะ จะสายตรวจ ชื่ออะไร ไม่ต่อยของผมครับไป
เอามาเลยพี่
ไม่ผมไม่เข้า
ถึงเวลาเอา
เข้าไป
ตามนี้เลย
ตอนนั้นน่ะ
ผมไปงานศพมา
งานศพที่ไหนครับ
งานศพที่วัดวัดตะพงนอก
ที่วัดแล้วขับรถออกมาจากวัดมุ่งหน้าทางไหนครับ
ครับ มาก็ผมมามุ่งหน้ากลับบ้าน
กลับบ้านที่
ที่ก็บ้านเนี่ยบ้านผมอยู่
เดดาอ่ะจากนั้น
สมชายการค้า
ระหว่างขับมาปุ๊บเกิดอะไรขึ้น
มาเจอรถคันเนี้ย วิ่งมาแล้วก็แทรกวืบเข้ามากลาง มอเตอร์ไซค์ธรรมดาก็จอดซ้ายใช่ไหมฮะต้องจอดซ้ายแล้วผมผิดด้วยเหรอ ผมก็เปิดไฟมันหันมันเหมือนจะด่า
อืม
ผมก็ยัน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 ไป จนกระแทกท้าย แล้วถ้าคุณจะเคลียร์จริงๆอ่ะทำไมคุณไม่จอดเคลียร์ผมอ่ะ วิ่งหนีผมก็ไล่ไปตายสุดซอยเข้าซอยผมเข้าไม่ได้เพราะเป็นซอยเล็กๆซอยตุ้งน้องหินนะครับ
ซอยนั้น อ่ะซอยหนองหิน
ตุ้งน้องหิน นั่นแหละ
เขา
แล้วอีกสักพักหนึ่งผมนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เขาพาพวกมา หวังจะลุมผมหรือยังไงก็ไม่รู้แล้วก็เอาตำรวจป้อมมาตำรวจป้อมยืนแบบเนี้ย
อืม
คุณเป่า ประชาชนเป่าได้ทำไมคุณเป็นตำรวจคุณก็ต้องเป่าได้
อืม
แล้วไม่รู้ว่าร้อยเวรให้เป่าหรือเปล่า
อืม
คุณเข้าเวรยังไงคุณเมาอ่ะ
อืม
แล้วมาเคลียร์กับผมอ่ะ แล้วสักพักหนึ่งก็เมืองเข้ามา ก็เอาตัวผมไป ผมก็นั่งรอพอผมเจอเด็กวัยรุ่นวันนั้นมันยืนเดินยิ้มเฉยเลยผมก็คว้าเก้าอี้จะตีมัน
อืม
ผมก็ลงมาเคลียร์ตรงนี้แหละสักพักหนึ่งตำรวจก็ล็อกคอผมไปเพื่อจะเข้าห้องขัง
อ่าอ่า
โดยผมไม่มีความผิด สี่คนมาเคลียร์กับผม
อีกคนไหน
สี่คนตำรวจที่ซ้อมผมไม่คิดนะ
เขาซ้อมด้วยใช่ปะ
ซ้อมฮะ
ซ้อมตรงไหนบ้างครับ
ถีบอะ
ถีบตรง
เด็กหนุ่มอะถีบหน้าอกอะคอมแบทถีบผมอะ
โอ้ถีบตรงไหนครับ
ถีบหลังเลยเนี่ยจุกหน้าอกยังไม่หายเลย
ถีบที่ไหนครับ
ที่สถานีครับ
ตรงหน้าห้องขังหรือว่า
ครับ เพราะว่าผมไม่ยินยอมที่จะเข้าห้องขัง ก็เลยถีบ แล้วผมโดนจับตรงนี้เขายังถีบมือผมอีก แล้วมันคืออะไร แล้วเราทั้งคืนเนี่ยขังทั้งคืนอ่ะ โดยยึดโทรศัพท์ไม่ให้ติดต่อญาติด้วย
ขังทั้งหมดกี่คืนครับ
คืนเดียวครับ
คืนเดียวแล้ว
เช้านายกวิประกัน
อ๋อนายกประกัน
แล้วผมอ่ะตอนนั้นอ่ะ ว่าเปิดน้ำในห้องขังผมเปียก
อืม
ผมวิทน้ำออก แล้วผมก็นอน ตัวผมเปียกทั้งตัว
แต่เรื่องที่เราถูกขังเนี่ยเราติดใจไหมครับ
อะไรนะ
ที่เราถูกตำรวจขัง
ติดใจครับ
ติดใจเรื่องอะไรบ้างครับหนึ่ง
หนึ่งถีบ
ถีบ
สองขังเรื่องอะไรแล้วทำไมต้องใส่กุญแจมือทั้งคืน
แต่เช้ามาปล่อยใช่ไหม